สวัสดีค่ะสำหรับวิชาวิทยาการคำนวณของนักเรียนชั้นป .หนึ่ง นะคะ เราก็จะมาต่อในจาก หน้าเก่าๆของเราที่ทำไปนะคะ อันนี้ก็จะมาถึงวันนี้จะเป็นหน้าที่ ห้าสิบสี่ นะคะอ่ะพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้และเรียงลำดับเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยเขียนตัวเลข หนึ่งถึงหก ลงในช่องวงกลมนะคะ สถานการณ์ก็คือแมวตัวหนึ่งเดินหลงเข้ามาในบ้านของกิ่ง เห็นขวดบรรจุนมตั้งอยู่บนโต๊ะแมวตัวนั้นจึงเดินที่ขวดนมแล้วทำหล่นแตก เมื่อกิ่งเห็นดังนั้นจึงเดินเข้าไปไล่แมว และเก็บทำความสะอาดขวดนมที่หล่นแตก อ่ะ หน้าที่ของเราคือใส่หมายเลขลงไปในช่องวงกลมนะคะ อ่ะ มาดูจากภาพ ภาพแรกที่จะต้องใส่หมายเลขหนึ่งเนี่ย ควรจะเป็นภาพไหน จากสถานการณ์คือแมวตัวหนึ่งเดินหลงเข้ามาในบ้าน ภาพไหนเอ่ย มีใครตอบได้ไหมเป็นภาพไหนคะ อ่า ภาพที่แมวกำลังอยู่ตรงหน้าต่างนั่นเองนะคะ ใส่หมายเลขหนึ่งลงไปในช่องนี้เลย ภาพที่สอง สถานการณ์ที่สองคือแมวเข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็เห็นขวด จึงเดินเข้าไปที่ขวดนม อ่ะ เป็นภาพไหนคะ นี่ภาพด้านล่างสุดเลยกำลังเขี่ยขวดนมเล่นเลยนะคะ พอเขี่ยเสร็จเป็นไงคะ ขวดนมเป็นไง หล่นแตกเป็นภาพด้านบนสุดใส่หมายเลขสามไปนะคะพอหล่นแตกแล้วเป็นยังไง กิ่งเป็นไงคะ กิ่งเดินเข้ามาเห็น อ่า เดินเข้ามา นี่ มีการดุว่าแมวนะคะ คือเป็นภาพนี้เป็นขั้นตอนที่สี่นั่นเอง พอดุว่าแมวแล้วก็ไล่ไปนะคะ แมวก็กระโจนหนีออกไปทางหน้าต่างเลยนะคะ เป็นภาพที่ห้า แล้วก็ภาพสุดท้ายคือกิ่งก็ต้องมาเก็บทำความสะอาดขวดนมนั่นเองค่ะ เป็นภาพสุดท้ายคือหมายเลขหกเรียบร้อยนะคะ อ่ะ ต่อมามาดูกันที่หน้าห้าสิบห้านะคะ หน้าห้าสิบห้าคือพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้ แล้วก็เรียงลำดับขั้นตอนนะคะ เรื่องราวที่เกิดขึ้น โดยเขียนหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขสี่และเขียนคำอธิบายใต้ภาพพร้อมกับระบายสีครูทรายระบายสีไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไประบายทีหลัง อ่ะ วันนี้นะคะที่โรงเรียนของกิ่งเนี่ยมีกิจกรรม กิ่งต้องสาธิตการแปรงฟัน ให้เพื่อนๆที่โรงเรียนชมดังนั้น กิ่งจะสาธิตขั้นตอนการแปรงฟันดังนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกต้องทำอะไรก่อนคะ ดูจากภาพขั้นตอนแรกต้องเป็นภาพไหนเอ่ย เราจะแปรงฟันทำอะไรก่อนนะ บีบยาสีฟันใส่แปรงนั่นเองค่ะ เป็นขั้นตอนที่หนึ่งอ่ะ บีบยาสีฟันใส่แปรงเขียนลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนที่สองทำอะไรต่อคะ อ่ะ ภาพแรกเลยนะคะ แปรงฟันนะคะ คือแปรงฟันบนแล้วก็ฟันล่างนั่นเอง ขั้นตอนที่สามคือ บ้วนปากด้วยน้ำสะอาดนะคะภาพนี้เป็นภาพที่สาม สุดท้ายก็ ตรวจสอบว่าฟันสะอาดหรือเปล่าขั้นตอนที่สี่นะคะอ่ะนี่สี่ขั้นตอนนักเรียนเขียนลงไปได้เลยนะคะในหน้าที่ห้าสิบห้า อ่ะเรียบร้อยแล้วไปต่อที่หน้าห้าสิบหกกันค่ะห้าสิบหกนี่ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะคะก็พิจารณาจากแผนภาพแล้วอธิบายขั้นตอนการเดินทางให้ถูกต้องนะคะโดยเขียนข้อความลงในช่องว่าง อ่าหน้านี้กิ่งต้องการเดินทางจากจุดที่ยืนอยู่ไปยังจุดประชาสัมพันธ์นะคะกิ่งยืนอยู่ตรงนี้อ่าตรงนี้เลยที่เขายืนอยู่นะคะตรงนี้เลย นี่จะต้องไปประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะคะแต่ต้องเดินตามถนนนะคะไม่สามารถเดินผ่านไปได้แบบนี้ ลบก่อนลบออกก่อนนะคะอ่ะขั้นตอนแรกนะคะข้อหนึ่งเขาบอกว่าเดินตรงไปจนถึงถึงอะไรอ่ะ ถึงอะไรนะอ่ะ จากกิ่งที่ยืนอยู่ตรงนี้ กิ่งต้องเดินตรงไป เดินตรงมาจะเจออะไรคะเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ถนนตรงนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย สามแยกนะคะอ่าสามแยกเขียนคำว่าสามแยกลงไปพอสามแยกปุ๊บทำไมคะเลี้ยวไหน นึกถึงกิ่งที่หันหน้าอยู่แบบนี้นะคะกิ่งต้องเลี้ยวไปฝั่งไหน ไปฝั่งนี้อ่าฝั่งนี้ต้องไปฝั่งนี้แน่นอนถามว่าฝั่งนี้คือฝั่งไหนฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา หน้ากิ่งหันหน้าไปทางไหนอ่านึกถึงหน้ากิ่งนะหันหน้าไปตรงไหน เลี้ยวไหนเอ่ยทางขวามือหรือซ้ายมือของกิ่งนะ ขวานั่นเองค่ะขวามือของกิ่งนะคะอ่ะ พอเลี้ยวขวาไปแล้วเดินตรงไปข้อสองนะคะเดินตรงไปจนถึงถึงอะไรเอ่ยอ่ะกิ่งเลี้ยวไปแล้วนะคะเดินตรงไปถึงอะไรเนี่ย อันนี้เรียกว่าอะไร บ่อน้ำพุนั่นเองค่ะใส่บ่อน้ำพุลงไป พอไปบ่อน้ำพุแล้วยังไงต่อ นะคะเดินไปตรงนี้แล้วไปบ่อน้ำพุแล้วยังไงต่อ สามารถเลี้ยวทางซ้ายก็ได้หรือขวาก็ได้นะคะไม่เป็นไรนะคะณจุดจุดนี้ไปได้หมด เดินตามวงเวียนเลยค่ะเรียกวงเวียนเนาะแล้วก็จะเดินไปทางนี้ก็ได้ หรือจะเดินไปทางนี้ก็ได้ก็ถึงเหมือนกันนะคะ อ่ะพอเดินไปแล้วเดินตรงไปจนถึงทางแยกที่สอง นี่ทางนี้เลยนะคะทางนี้ทางนี้ ขอใส่ลบก่อน ทางนี้มาถึงทางแยกนี้นะคะทางแยกนี้ ถามว่าทางแยกนี้มันอยู่ใกล้กับอะไรคะ ร้านอาหารนั่นเองค่ะนี่ใกล้ๆนะคะตรงนี้เลยใกล้ๆกับร้านอาหาร พอเจอร้านอาหารแล้วนะคะเดินไปตามทาง จะพบกับอะไรเอ่ยเดินไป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 เจอหรือยังคะเจอสิ่งที่เราต้องไปหรือยัง เจอแล้วนะคะก็คือจุดประชาสัมพันธ์นั่นเองค่ะเขียนตามนี้เลยเดี๋ยวถ้าไม่เห็นครูทรายขยายให้ ปั๊บนี่ นะคะสำหรับหน้าที่ห้าสิบหกเขียนตามนี้เลยนะคะ อ่ะเขียนเรียบร้อยแล้วไปต่อกันที่หน้าห้าสิบเจ็ด มาหน้าสิบเจ็ดนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะดูแผนที่เขานะคะการต้องการเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนโดยต้องเลือกเส้นทางที่ใกล้ที่สุดนะคะนี่คือข้อกำกับของเขานะคะการอยู่บ้านตรงนี้จะเดินทางไปโรงเรียนตำแหน่งนี้จากการไปนะคะไปที่ใกล้ที่สุดนั่นเองคุณว่าต้องไปเส้นทางไหน ถ้าบอกว่าไปเส้นทางนี้ตึ๊ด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 ปั๊บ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  ใกล้ไหม ดูแล้วจะไม่ใกล้นะคะอ่ะเราก็ไปเส้นทางนี้ค่ะไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะดูแล้วจะใกล้กว่าเอาเส้นทางนี้แล้วกันเนาะ อ่ะขั้นตอนแรกคือออกจากบ้านออกจากบ้านเลี้ยวอะไรคะ อันนี้ให้นึกถึงว่าก้านเนี่ยยืนอยู่ตรงบ้านนะคะ หันหน้าเข้าไปหาถนนตรงนี้ ไม่ต้องไปดูรูปก้านตรงนี้นะคะ ก้านยืนอยู่หน้าบ้านหันหน้าหาถนน จะต้องเลี้ยวไหนก่อนระหว่างซ้ายกับขวาไปทางนี้ ทางนี้ มือของก้านหันหน้าเข้าถนน ซ้ายมือหรือขวามือคะ ซ้ายมือนะคะเขียนซ้ายลงไป เดินไปแล้วค่ะพอเลี้ยวซ้ายแล้วเดินไปการปุ๊บเลี้ยวซ้ายเดินไปเดินไป ไปเจอสามแยกอ่าเจอสามแยกนี้ ถามว่าก้านยืนหันหน้าเข้าสามแยกก้านยืนอยู่ตรงนี้ หันหน้าเข้าหาถนนตรงนี้นะคะ ก้านต้องเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาคะถ้าไปทางนี้เนี่ย เลี้ยว ขวานะจ๊ะดูจากก้านนะคะเลี้ยวขวาไป อ่ะ ข้อสามถ้าเลี้ยวขวาไปแล้วเดินไปเดินไปเดินไป เดินทางต่อไปผ่านอะไรคะ ถ้าเดินไปเนี่ยผ่านอะไรก่อน โรงพยาบาลนะคะผ่านโรงพยาบาลอ่ะ พอผ่านโรงพยาบาลปุ๊บ จนถึงสามแยกผ่านโรงพยาบาลแล้วนี่ผ่านโรงพยาบาลไปถึงสามแยกนี้ อ่ะไปเจอสามแยกอีกแล้วก้านหันหน้าเข้าสามแยกนะคะ หันหน้าทางนี้ ก้านต้องเลี้ยวไปทางนี้ซ้ายหรือขวาคะ ซ้ายมือนะคะอ่ะเขียนซ้ายลงไป ซ้ายแล้วพอเดินไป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 ผ่านอะไรคะเนี่ยผ่านอะไร สวนสาธารณะนั่นเองค่ะ ข้อสี่นะคะเดินผ่านสวนสาธารณะเดินทางต่อไปจนถึง ถึงอะไรเนี่ย เดินไปแล้วถึงอะไรคะ สามแยกอีกแล้วค่ะเดินไปถึงสามแยกอีกแล้วนะคะ พอไปถึงสามแยกตรงนี้การนะคะการนี่ไปถึงสามแยกตรงนี้แล้ว นะคะ หันหน้าเข้าสามแยกการต้องเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาคะ ไปทางเนี้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหันหน้าเข้าสามแยก เลี้ยวซ้ายนั่นเองค่ะอ่ะทีนี้เลี้ยวซ้ายเดินตรงไปจะพบกับอะไรคะเดินมาแล้วเดินมาแล้วยังเจออะไรแล้วเจอโรงเรียนแล้วนะคะซึ่งจะอยู่ทางขวามือของก้านนะคะ เพราะว่าก้านเดินมาหน้านี้หน้าก้านจะต้องตรงไปทางนี้นะ เดินเดินปุ๊บอ่ะโรงเรียนจะอยู่ทางขวามือของก้านนะคะเขียนคำว่าโรงเรียนลงไปอ่ะเดี๋ยวครูทรายขยายให้เนาะ ปึ๊บ อ่ะนี่ นักเรียนเขียนตามนี้แล้วนะคะหน้าห้าสิบเจ็ด ค่ะสำหรับวันนี้วิชาวิทยาการคำนวณก็เรียนแค่หน้านี้นะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ